ม่ชมบอกว่าไม่ต้องคิดเลยเรื่องลูก
เขาบอกว่าให้ชิว
คือเรื่องลูกอ่ะ ถ้าอยากมีคือไม่ต้องคิดเลย เพราะเหมือนเขาบอกว่า เหมือนร่างกายเราอ่ะเรารู้เหมือนรู้ว่าเราโกหกตัวเองต่อให้เราคิดว่าไม่กดดัน
เหมือนร่างกายมันรู้
เพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจในความหมายเดียวกันว่าเราอยากมีแต่เราจะไม่พูดเรื่องนี้อีก โอเคไหมเราจะไม่พูดเรื่องว่า อย่าลืมเอาโรเล็กกลับมา อย่าลืมคือเรา สร้างมันสร้างมันตอนนี้คือให้ชิล
เขาบอกว่าให้ชิวๆ แต่พี่หนุ่มบอกให้ผมมายิงกาดเลย ปูพรม
สร้างมันสร้างมันมันสิได้แบบ
คือ
จะได้ไม่เครียด
เราประมาณว่า
จะได้ไม่เครียด
พี่ชมพู่บอกว่าคือผู้หญิงอะไม่ต้องเครียดนะ คือเราชิวๆเฉยๆไปเลย พี่หนุ่มก็เลยบอกว่าเออคือปล่อยผู้หญิงไปแบบ เราไม่ต้องกดดันนะ แต่เราต้องรู้ว่าช่วงไหนเออช่วงไหนมาช่วงไหนใครตกจังสิเขากับปูพรมยิ่งกาดเลยจังสิไหม
อืม คือหมายถึงว่าเขาบอกว่าไม่ต้องนับ ไม่ต้องแบบตั้งตา